กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้กัมมี่ก็อยู่ใน AMB Max นะคะทุกคนอยู่กับเกม Mahjong Legend ในค่าย AMB มา เกมนี้เคยเล่นแหละ <laughs> ก็รอดบ้างเกลือบ้างนะ แต่ว่าก็ ไม่มีอะไรเล่นจริงๆก็แหละ จะเล่น มีงบอยู่ 8,000 นะทุกคน ซื้อน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ 2,000 ไม้แรก ขอเลือกอันนี้เลย มา สตาร์ทที่คูณ4
蓝8倍，幺七8倍，
เอ้ยขอไปต่อเนื่องหน่อยได้ไหมอะ มาไม้แรกก็เกลือเลย
8 倍，
คราวนี้เราลองเอาเน้นหมุนเยอะไหม หมุนน้อยเกลือไปหน่อยอะ ขอลองเน้นหมุนเยอะแล้วกันทุกคน bet 40 3,000น่า เอาซื้อน้อยแล้วกันทุกคน bet 30เหมือนเดิม คือเหลือ 6,000 แล้วอะ เดี๋ยวมันจะคลิปสั้นไปหน่อย กัมมี่ขอเน้นหมุนยาวแล้วกัน เอาหมุน 12 ไป
梅花4倍，幺七4倍，
หมุนเยอะก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีตัวเข้า
菊4倍，6倍，4倍，
หรือมันคูณน้อย
6倍，
<laughs> มันคูณน้อยใช่ไหม มันเลยได้แค่นี้
4倍。恭喜发财！
ได้น้อย2ไม้เลยอะ ไม้ที่3ขอ เหมือนเดิมทุกคนราคาเดิมเลย แต่ว่าจะลองเอาหมุน8มา อ่ะ หมุน8คูณ3ไป เยอะกว่าเดิมนิดนึง ตัวคูณนะคะ
梅花
แต่หมุนน้อย
6倍，
ขอคอมโบหน่อย
9 倍，菊6倍，
เกมมันไม่ค่อยคอมโบเลยอะ
6 倍，
สวย
6倍，蓝9倍，
มีตัวเข้าหน่อย โอ้เสียดายนก เอ้ย ได้อยู่ นกได้
12 倍，
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว
幺七12倍。
สวย
我的大
ไม้นี้เรารอดทุกคน
6倍，
ดันมารอดไม้นี้ซื้อน้อย
蓝9倍，
ซื้อน้อยดันรอด อ่ะไม่เป็นไร รอดก็รอด แต่ไม่รู้จะรอดเยอะหรือเปล่า น่าจะรอดน้อย ก็ยังเกลืออยู่ดีอ่ะ ได้กำไรนะคะทุกคน แต่ได้น้อยมากเลยวะ อ่ะ กัมมี่ขอลองไปอีกอะ คราวนี้ขอซื้อ เยอะมันจะรอดป่าวะ เอาเท่าเดิมดีกว่า เพราะว่ากัมมี่คิดว่าแม่งต้องเกลือเหมือนเกมที่แล้วแน่เลย พอได้กำไรแล้วไปต่อมันต้องเกลือแน่เลย จะไม่ซื้อเยอะแล้วกัน ขออันนี้
8倍，
ดันดีซะด้วย
12倍，
โอ้โห ขอ
16倍，
ดอกเหลืองไม่มาเสียดาย ดันได้ดีซะด้วย ต้องรอดแล้วแหละ
8倍，
ดอกเหลือง ดอกเหลืองไม่มาอีกแล้วทุกคน
8倍，12倍，
ทำไมไม่ได้ดอกแดง เนี่ยไง ดอกเหลืองมาแล้ว
12倍，
สวย โอ้โห อยากได้ดอกแดงข้างหน้า
蓝，
ดอกแดงข้างหน้า ดอกแดง โอ้โห ดอกเหลือง ไหลลงมาเป็นดอกเหลืองอ่ะ ทำไมไม่ได้ดอกแดง แต่ได้เยอะ รอบนี้ได้เยอะ กำไรเลย อ่ะ แต่ซื้อราคาเท่าเดิมทุกไม้นะทุกคน โอเค เสียดายอยู่นะ ตอนแรกกัมมี่ว่าจะซื้อราคาแพงกว่านี้ แต่ว่าเรากลัวไง กลัวมันเกลือเหมือนเกมที่แล้ว แต่มันแตกดี2ไม้แทนนะคะทุกคน แต่ก็ได้กำไรเนาะ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้กัมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย